คุณอยู่ฝั่งไหนของเกมการลงทุนนี้ ในการสร้างรายได้นะครับ เรารู้กันดีอยู่แล้วเนี่ยว่ามันมีทั้งฝั่งที่ใช้แรงงานเนี่ยเพื่อแลกเงินมานะครับ แล้วก็ใช้เงินเนี่ยทำงานแทนนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่ในเกมนี้นะครับอาจจะเริ่มต้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเงินมากมายอะไรนะครับ ในช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะจำเป็นนะครับที่จะต้องใช้เวลาใช้แรงกายนะครับในการสร้างเงินนะครับเพื่อที่จะได้เงินมานะครับ ซึ่งเมื่อเราได้เงินมาแล้วนะครับ หลายคนส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้เงินนั่นแหละนะครับ เพื่อตอบสนองความสุขนะครับ ไปซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตนะครับ ซื้อสิ่งที่มันจำเป็นในชีวิตนะถามว่าผิดไหมนะครับ มันก็ไม่ได้ผิดนะครับ แต่สิ่งที่เราควรรู้สิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเราเนี่ยควรที่จะให้เงินเนี่ยเขาช่วยทำงานด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วนะครับ เราเนี่ยอาจจะต้องทำงานนะเพื่อแลกเงินไปตลอดชีวิตจริงไหมครับ ดังนั้นนะครับถ้าเกิดเราเนี่ยเริ่มมีเงินนะครับอ่าเราเนี่ยควรที่จะหาความรู้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เงินที่เรามีอยู่นั้นเนี่ยมีการงอกเงยนะครับ และเพื่อทำให้เรานะครับ หาเงินนะโดยใช้เวลานะครับของเราเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ นั่นก็จะเป็นเป้าหมายในการสร้างรายได้นะครับ ที่จะทำให้ชีวิตของเรานั้นเนี่ยดำเนินไปตามความฝันของเรานะครับ อยากจะทำอะไรเราก็ได้ทำนะครับ แล้วยิ่งถ้าเกิดเงินที่เรามีมากขึ้นเนี่ยนะครับ มันสร้างรายได้ให้เราเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอกาสที่เราจะได้ทำตามความฝันนะครับ โดยที่มีทั้งเงินทุน มีทั้งเวลาเนี่ยมันก็จะมากตามไปด้วยนะครับ ดังนั้นนะครับอย่าลืมนะครับข้อแรกนะครับเราต้องมีเงินลงทุนก่อนนะครับ และถ้าเกิดเราเริ่มมีเงินแล้วนะครับ อย่าไปใช้หมดนะครับ หาวิธีนะครับทำให้เขาเนี่ยงอกเงยขึ้นนะครับ ซึ่งในตลาดหุ้นนั้นเนี่ยมันก็เป็นโอกาสเหมือนกันนะที่ทำให้เงินในกระเป๋าของเราเนี่ยมันงอกเงยขึ้นนะครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับการที่จะทำให้เงินเนี่ยมันงอกเงยหรือมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะช้าจะเร็วเนี่ยมันก็อยู่ที่ความรู้ทางการเงินของเราด้วย ซึ่งถ้าเกิดเราไม่มีความรู้ทางการเงินนี้นะครับ เงินที่เรามีอยู่นะ แทนที่เขาจะทำงานนะ แล้วก็มีเงินกลับเข้ามานะครับ มันอาจจะทำให้เราเนี่ยเงินทุนลดลงก็ได้นะครับ โอเคนะครับ หากคุณชอบสาระเนื้อหาการลงทุนดีๆ แบบนี้เนี่ย คุณสามารถร่วมเดินทางไปกับพวกเราได้ที่ช่องหุ้นติดจรวด ช่องที่จะทำให้การลงทุนของคุณนั้นมีกำไร แล้วพบกันนะครับ